อืมตัวสีขาวมันร้องอะลูก
ลูกมัน พ่อมันสาโคลูก
ฮะ
มันสาโคลูกอ่ะ
ทำข้าโลกเหรอลูก
มีนมด้วย
<laughs>
นู่นไปดูดนมแม่มาละ
อืมน่ะ มาทางนี้ทางนี้
พ่อ
มีเขาด้วย นะ
เขาด้วย
อืม
พ่อมันให้จับว่ะ มันอยู่นิ่งๆพ่อ
<laughs>
จะกินน้ำ
นี่ตัวเล็กๆอยู่นี่
โอ้โหเดินมาแล้ว
แปะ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 
พ่อ พ่อมันมีสีดำด้วยอ่ะ
ไหนลูก
น่า สีดำก็มี
สีน้ำตาล
ไม่กินกำแพง
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ยไข่ <laughs> เอ้า <laughs> ทำไมกลัว
ดูแม่มันมาแล้ว
ตกใจมันร้องมาลูก ไหนอุ้มตัวเล็กมาหน่อยสิ เอ้า ไปแล้วตัวเล็กไปแล้ว
ไปหาแม่มาแล้ว นู่นวิ่งไปแล้ว
<laughs>
ดูมันไปกินยางรถ
ไหน
พ่อมันชอบกินหญ้าเนาะ
ด่า
โอ้
<laughs>
โอ้กระโดดกิน แกะเยอะจังเลย
แพะ นี่ตัวใหญ่นะลูก
โอ้โห
ดูเขามันดิสวยเลยเลย
ดูมีเขาอันใหญ่ด้วยอ่ะ
อืม
โอ้
นู่นมาแล้วหนึ่งสองสามตัวมาแล้ว
แม่มันก็มา
<laughs>
สวยอ่ะ
จับขนมันสิ
ฮึ เสียงร้องมาด้วยพ่อเรียกมันมาดิ ตัวเล็กเนี่ยเรียกมันมากินหญ้ากับแม่มันเนี่ย
<laughs> อุ้มแล้ว <laughs>
พ่อ พ่อ พ่อมันสาวโคตรเลยนะ
หืม
มันสาวโคตรแล้ว
อืม ไปไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า